เดือนชนเดือน นับเดือนได้ตลอด และยังไม่เห็นจุดต่ำสุดเลยว่าทำไมธนาคารปล่อยสินเชื่อยังติดลบกันถึง สิบเจ็ด เดือนติดต่อกัน ตุลาคมยังติดลบเข้าไปอีกกว่า สองเปอร์เซ็นต์ สัญญาณชัดเศรษฐกิจไทยแย่จริงๆครับ แม้แต่แบงก์เองก็รัดเข็มขัดกลัวผวาไม่กล้าปล่อยกู้นะฮะ ร่วมคุยกับบัญชาโดยน้ำด่างอิชิตัน หอมอร่อย ดื่มดีทุกวัน เดือนชนเดือน นับเดือนได้ตลอด และยังไม่เห็นจุดต่ำสุดเลยว่าทำไมธนาคารปล่อยสินเชื่อยังติดลบกันถึง สิบเจ็ด เดือนติดต่อกัน ตุลาคมยังติดลบเข้าไปอีกกว่า สองเปอร์เซ็นต์ สัญญาณชัดเศรษฐกิจไทยแย่จริงๆครับ แม้แต่แบงก์เองก็รัดเข็มขัดกลัวผวาไม่กล้าปล่อยกู้นะฮะ ข้อมูลนี้มาจากศูนย์กสิกรไทยนะครับ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยได้พูดถึงสินเชื่อหรือว่าเงินกู้ในระบบของธนาคารพาณิชย์ของประเทศไทย ประจำเดือนตุลาคมนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดที่ออกมาปรากฏว่าก็ยังติดลบ ลบ สองจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้ว นั่นก็หมายความว่าอะไรครับ การปล่อยสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันการเงินที่อยู่ในระบบประเภทธนาคารพาณิชย์ของไทยเนี่ยนะครับ ลดลงติดลบต่อเนื่องถึง สิบเจ็ด เดือนติดต่อกัน หรือเป็นการยาวนานถึงเกือบหนึ่งปีครึ่งที่มีการลดการปล่อยสินเชื่อเข้าสู่ระบบของเศรษฐกิจประเทศไทย หรือเชื่อเลยนะ ไม่เคยเห็นตัวเลขของการลดการปล่อยสินเชื่อยาวนานถึง สิบเจ็ด เดือนติดต่อกันเลยนะฮะ คือถ้าถอยกลับไปเนี่ยพยายามที่จะหาในหลายช่วงหลายตอนเหมือนกันนะครับว่ามันมีช่วงไหนยังไงบ้างเนี่ยนะฮะที่มีการปล่อยสินเชื่อที่ลดติดต่อกันยาวนานขนาดนี้ ทีนี้จากตัวเลขล่าสุดตรงนี้จะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า ถ้าอย่างเงี้ยมันสะท้อนชัดเจนเลยคืออะไรรู้ไหม เราไม่เห็นจุดต่ำสุดเลยครับว่าตลาดสินเชื่อจะกลับมาฟื้นเมื่อไหร่ เพราะขณะนี้ก็ สิบเจ็ด เดือนติดต่อกันแล้ว อันนี้คือเดือนตุลาด้วยซ้ำไปนะฮะ และเดี๋ยวพอพฤศจิกายนนะฮะ เจออะไรเข้าไปฮะ น้ำท่วมทางภาคใต้ เห็นไหมฮะ ธันวาคมก็จะเป็นผลพวงกระทบที่เกิดขึ้นจากเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติหลายแห่ง ถูกไหมฮะ แล้วจริงๆแล้วในสุดท้ายช่วงปลายปีเนี่ยนะครับ เขาพับแผนทางธุรกิจหมดแล้ว เขาว่าเขาไปลุ้นกันใหม่ปีหน้า เพราะมีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่จบปีนี้เนี่ยนะฮะ พฤศจิกาธันวาจะกลายเป็นสินเชื่อในประเทศไทยลดการปล่อยสินเชื่อถึง สิบเก้า เดือนติดต่อกัน จริงไม่จริงเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะตัวเลขแต่ตอนนี้ สิบเจ็ด เดือนติดเข้าไปแล้วนะฮะทีนี้พอ สิบเจ็ด เดือนติดเนี่ยอันนี้คือรวมตุลาคมตีในในนี้ไปด้วยนี่นะครับศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็บอกว่าเนี่ยมันเจอหลายปัจจัยนะที่ทำให้ธนาคารอย่างเงี้ยก็ยังเดินหน้ายกกาดลดปล่อยสินเชื่ออยู่ดีนะฮะก็คือหนึ่งแรงกดดันจากการคืนหนี้ของลูกหนี้ คือตอนนี้ลูกหนี้ถ้าถ้ามีถ้ามีเขาอยากจะคืนหมดแล้วครับในขณะเดียวกันพอเขาคืนปั๊บเขาไม่กู้ เพราะตอนนี้นาทีนี้ยังไงก็ safe zone ไว้ก่อนฮะปลอดภัยกับชีวิตและปลอดภัยกับธุรกิจด้วยก็คือไม่กู้เพิ่มแต่ตอนนี้ถ้าใช้นี้ได้รีบใช้นะครับสองการปล่อยสินเชื่อใหม่ตอนนี้ก็ฝั่งแบงก์แล้วครับระวังตัวจ๋าเลยฮะตอนนี้ เปิดสมุดคู่มือยกกาดตั้งกำแพงปล่อยนะฮะเรียกได้ว่าแทบจะจับทุกประเภทธุรกิจเป็นธุรกิจเสี่ยงหมดเลยทั้งที่ก่อนหน้านี้บางธุรกิจอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่เสี่ยงเลยนะครับแต่ตอนนี้หลายธุรกิจกลายเป็นธุรกิจเสี่ยงในมุมมองของธนาคารไปแล้วนะครับทีนี้ดูตัวเลขเฉพาะสิ้นเดือนตุลาคมนะฮะ สินเชื่อและดอกเบี้ยค้างรับสุทธิอันนี้มันเป็นคำของทางแบงก์เขาแต่เอาเป็นว่าพอจบสิ้นเดือนตุลาคมเนี่ยมันมีมูลค่าของไอ้สินเชื่อเนี่ย กับดอกเบี้ยที่ยังยังยังไม่ได้รับเข้ามาเนี่ยนะฮะ สิบสามจุดสามสอง ล้านล้านบาท ไอ้ตัวเลขนี้เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วคือตุลาปี สองพันยี่สิบสี่ ลบ สองจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่บอกไปครับมาจากเรื่องลูกหนี้เร่งคืนหนี้นะครับเสร็จแล้วก็ปล่อยสินเชื่อใหม่ก็ระวังเหลือเกินนะฮะและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเท่าที่ไปทำผลสำรวจภาวะแนวโน้มสินเชื่อประจำไตรมาสที่สามอันนี้แบงก์ชาติเขาทำนะฮะเขาบอกเลยครับว่าตอนนี้ มาตรฐานการปล่อยสินเชื่อยังเข้มงวดต่อเนื่องไปถึงไตรมาสที่สี่ เห็นไหม ตุลานี่มันต้นไตรมาสสี่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าผลสำรวจของแบงก์ชาติบอกว่าการเข้มงวดสินเชื่อของเมืองไทยตอนนี้ยังเกิดขึ้นต่อไปในไตรมาสที่สี่แสดงว่าชัดจบสิ้นปีนี้ท่านท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นนะมีความเป็นไปได้สูงนะฮะว่าจะเป็นการปล่อยสินเชื่อที่หดตัวลงถึง สิบเก้า เดือนติดต่อกันเมื่อจบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งแน่นอนครับสินเชื่อที่เขาไม่กล้าปล่อยกันเลยตอนนี้ก็สินเชื่อทำมาค้าขายธุรกิจสินเชื่อโดยเฉพาะยิ่งพวกธุรกิจ เอส เอ็ม อี สินเชื่อสำหรับพวกภาคครัวเรือนตอนนี้ไม่ปล่อยเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราก็เข้าใจได้นะครับว่าในสถานการณ์แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้ครัวเรือนก็ยังสูงอยู่นะฮะกว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะเคยสูงกว่านี้ใช่แต่ตอนนี้ที่มันสูงเพราะอะไร ถือว่าที่มันลดออกมาเพราะอะไรลดเพราะแบงก์เขาไม่ปล่อยฮะไม่ได้หมายความว่าไอ้ตัวเลขหนี้ตอนนี้มันถูกเคลียร์ดีขึ้นนะครับขณะเดียวกันเศรษฐกิจก็ยังชะลอตัวยังไม่เห็นสัญญาณการค้าในกลุ่มไหนอย่างไรที่มีการฟื้นตัวและกลับมาขายดิบดีเลยนะครับก็กลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะฮะในขณะเดียวกันนี่นะครับเรื่องของ หนี้ครัวเรือนเองที่สูงแบงก์ก็ไม่กล้าปล่อยนะฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบว่าน่าตกอกตกใจพอสมควรนะครับในเรื่องของสัญญาณทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ